ตลาดเปี่ยมสุขอำเภอปักธงชัยเป็นตลาดยามมื้อแลงของกินของขายนี่หลายแฮงพี่น้องมีแต่แนวเป็นตาแซ่บบ่ว่าสิเป็นของคาวของหวานขนมนมเนยหรือว่าสิเป็นเสื้อผ้าของ gift shop ของมือสองก็มี มีฮอดเซเว่นหม่องปล่อยเงินกู้ มีฮอดร้านขายยาคลินิกเฮ็ดฟันตลาดเปี่ยมสุขบอกเลยว่าครบจบอยู่หม่องเดียว ของกินของขายก็หลายร้านคักพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบะหมี่ชายซีบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้ขายมาตั้งแต่ก่อตั้งตลาดพี่น้องเอ้ยตำส้มตำเพิ่นนี่ก็สุดยอดอยากกินรสใดมักรสใดสั่งแม่ค้าเขาได้เลย หรือผู้ใดอยากกินข้าวมันไก่อาหารตามสั่งราดหนงราดหน้านี่มีเบิดโดยเฉพาะข้าวขาหมูตลาดเปี่ยมสุขบอกเลยว่าแซ่บแฮงของกินหลายคักหลายแน่ข่อยเว้าบ่เบิดดอกพี่น้องมีฮอดลาบก้อยซอยแซ่พี่น้องผลหมากรากไม้ก็ครบผักบ้านๆของบ้านๆก็มีเลือกเอาโลดอยากกินอีหยังอยากกินแบบใดตลาดนี้บ่แม่นมีแต่คนอำเภอปากเด้พี่น้องมาย่างคนทางไกลทางไกลเขาขับรถผ่านมาเขาก็แวะย้อนเขาเห็นว่าเป็นตลาดขายของหลายบางคนก็ติดใจในรสชาติอาหาร บอกเลยสำหรับผู้ใดขี้คร้านหุงข้าวแลงอยากหาของแซ่บๆกินขับรถออกมาตลาดเปี่ยมสุขครบจบในหม่องเดียว มีผู้ใดมักมากินข้าวแลงอยู่ตลาดเปี่ยมสุขคือข่อยแน่บ่อันผู้ใดยังบ่ได้มาก็หิบฟ้าวมาอยู่นี่มีแต่ของกินแซ่บๆหม่องจอดรถสะดวกสบายอยู่ติดถนน สามศูนย์สี่เยื้องๆกับโรงพยาบาลปักธงชัยอย่าลืมออกมาพ้อกันเด้ออยู่ตลาดเปี่ยมสุขพี่น้อง